สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ วันนี้จะมาเขียนหวย เอฟ ซี อีกแล้วนะคะ จะมีคำแจ้งเตือนมาให้ เอฟ ซี นะคะ คำเตือน อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ แนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อ บ่เชื่อก็อย่า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ แต่ไม่เชื่อก็ ไม่เป็นไรนะคะ เอาตามความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะ สาววินก็เฮ็ดไปซื่อๆนั่นล่ะ เฮ็ดไปตามบุญตามกรรมนะคะเนาะ <laughs> เป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทางช่อง ทางช่องเป็นเพียง เป็นเพียงแนวทางนะคะ เดี๋ยวจะมีการเข้าใจผิด ว่าทำไมไม่ขายนามาซื้อโลด ผัดสิว่าได้น่ะเนาะ เท่านั้นนะคะ สูตร เลขคำนวณ เลขที่สาวินคำนวณนะคะ มาจาก มาจากหวยที่ออกไปแล้ว คำนวณจาก หวยที่เคยออกมาแล้ว แล้วก็ตะคำนวณตามสูตรส่วนตัวนะคะ สูตร คำนวณจากสูตร สถิติย้อนหลังนะคะ สถิติย้อนหลังและ และคำนวณจาก สถิติส่วนตัว นะคะ มีโอกาส เข้านะคะเนาะ มี โอ เข้า และ และหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้ จารณญาณ ในการ รับชม แอนแอน <laughs> นะคะ สาววินเทจนะคะ นี่เด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การใบ้หวย การบอกหวยนี่เป็น เป็นนี่นะคะ ใครเข้ามาดูหวยช่องสาววินก็ อ่านออกอยู่บ่ฮะ ตัวหนังสือป่านไกลเคลียร์แท้บัดนี้ โอ้ย เอฟ ซี อ่านออกหรือเปล่านะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น สูตรเลขคำนวณจากสถิติ ย้อนหลังและสถิติส่วนตัวมีโอกาสเข้าและหลุด ได้นะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทีทีนี้เราจะมาคำนวณหวยให้ เอฟ ซี นะคะเนาะ ก็บอกไปแล้วเนาะที่ว่าหวยมันออกสองหกเนาะ รางวัลที่หนึ่งมีตัวใดแน่ล่ะ ใส่มาเฮ็ดให้เบิ่งก็เด้อ เก้า เก้า เจ็ด หก สอง หก นะคะ แล้วก็เจ็ดแปด สาววินนี้สูตรสาววินนี้จะได้หนึ่งสิบสี่นะคะ สิบสี่กับ เก้าสองนะคะเนาะ แต่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ หวยก็แล้วแต่นะคะ ให้เราสลับเอาเด้อ แล้วบางทีอาจจะเข้าตัวนี้กับตัวนี้ บางทีอาจจะเข้าตัวนี้กับตัวนี้ มันไม่แน่นะคะ เนาะ บางทีก็จะเข้ามาแบบนี้ก็มีนะคะเนาะ ก็ให้มาสลับเอานะคะเนาะ สลับเอาเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ งวดเมื่อกี้นี่ข่อยก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ สาววินก็ทำแบบนี้แหละเนาะ มันก็จะบางทีก็อาจจะซื้อเอาเลขกำลังวันมาใส่นะคะ เอาเลขกำลังวันมาใส่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นมันออกวันจันทร์เนาะ เขาจะได้สองเหมือนกันนะคะ ก็จะฝั่งนี้ก็จะได้สองเหมือนกัน ก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ นี่แหละ ดูเอานะคะเนาะ เราก็จะซื้อประมาณนี้ เก้าสอง สองเก้า เก้าสี่ สี่เก้า แล้วก็ หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง โอ้ย สองสี่ก่อน สี่สองนะคะ แล้วก็เก้าสี่ได้หรือยัง โอ้ยอยู่นี่ได้แล้วเนาะ เก้าสี่ แล้วก็หนึ่งสอง สองหนึ่ง สลับเอานะคะ อยู่ในนี้ละ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ลงไปหรือยังเอ่ย หนึ่งเก้านะคะเนาะ ครบยังเอ่ย ครบหรือยัง เก้าสี่ก็มีแล้ว เก้าสองก็มีแล้ว เก้าหนึ่งก็มีแล้วนะคะ นี่ไง ก็จะประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ก็เล็งดูนะคะเนาะ ว่าตัวไหนมันจะเข้านะคะ ว่าเราชอบตัวไหนนะคะเนาะ แต่ถามว่าเข้าไหม ปกติเข้านะคะเนาะ ก็ลองดูเด้อ เอฟ ซี พี่น้องค่ะ ลองเสี่ยงดวงดูนะคะเนาะ เพราะว่าที่สาวินทำมาก็จะเข้าบ่อยมาก แล้วก็ไม่เข้าก็ใกล้เคียงที่สุดเลยนะคะเนาะ ใกล้เคียงมาก แล้วก็จะมีภายในสี่ตัวนี่แหละ จะมีภายในสี่ตัวนี้นะคะเนาะ หวยนี่จะมีภายในสี่ตัวนี่ละเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ นี่ล่ะ ภายในสี่ตัวนี้แหละ มันออกแน่ๆนะคะ มันออกแน่ๆนะคะ สี่ตัวนี้นะคะเนาะ แต่ไม่รู้มันจะเข้าตัวไหน บางทีก็เข้าไปด้วยกันเลยล่ะ เข้าไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะเนาะ บางทีก็จะเข้าบนเข้าล่างนะคะ แล้วแต่ช่วงนะคะ แต่งวดตะกี้นี้ก็เข้าไปนะคะเนาะ เพราะว่างวดเมื่อกี้นี้มันได้สาวินที่สาวินทำมาเนาะ ทำมามันได้หกสองเด้อพี่น้อง หกสองสองหกนั่นล่ะ มันก็เข้าไปนะคะเนาะ ไม่พลาดนะคะเนาะ งวดนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ นี่แหละ ก็เป็นสูตรเด็ดของสาววินเทจสตอรี่นะคะ งวดเมื่อกี้นี้ สาววินก็เอามาให้ดูก่อน มันออกเมื่อกี้นี้เดี๋ยวไข่เบิ่งก็เด้อ มันออก อีพ่ออีแม่ข่อย จักไปไสแล้วอันนั้นสาวิน ที่กระดาษที่เขียนให้ดูเนาะ เอาไว้ไหนไม่รู้เนาะ นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ๋อ นี่ไง นี่นะคะ งวดเมื่องวดที่แล้วที่มันออกมานะคะเนาะนี่สะมันออก มันออก เดี๋ยวเขียนให้ดูนะคะเนาะ แต่คนละใบเด้อพี่น้อง เขียนให้ดูนะคะเนาะ เขียนให้ดูที่มันออกงวดไปงวด อันนี้งวดนี้นะคะ นี่งวดนี้เด้อนี่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อันนี้คืองวดนี้นะคะ นี่เนาะ อันนี้คืองวดนี้นะ นี่ก็จะมีเก้าสอง แล้วก็มีเลขกำลังวันด้วย แล้วก็มีสอง มีสองนะคะเนาะ แล้วก็นี่ไง เก้าสอง สองเก้า เก้าสี่ สี่เก้า สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สองสี่ สี่สอง เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า นะคะ นี่นะคะ ก็ให้ไปแล้วนะคะเนาะ นี่ ทีนี้ก็จะมาทำให้ดูเมื่อก่อนที่เราที่สาวินที่ทำที่มันออกงวดเมื่อกี้นี้เนาะ งวดที่ผ่านมานะคะเนาะ หวยมันออกหกสามใช่ไหม หกศูนย์สาม แล้วก็เจ็ดเก้านะคะเนาะ แล้วแล้วทีนี้เรามานับมาสามแต้มมันก็จะได้หกเก้าใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็นับมาสามแต้มก็จะได้สองห้านะคะ เห็นไหม มันก็จะเข้าไหม เข้าไหมเอ่ย สองหกเข้าตรงเป๊ะนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้นี้หวยมันออกวันอะไรคะ ออกวันเสาร์นะคะ ใช่ไหม ออกวันเสาร์ มันจะมีเจ็ดเนาะ นี่ไง วันเสาร์มีเจ็ดนะคะ หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วง แต่หวยมันมีเจ็ด เห็นเปล่า มันก็ออกเจ็ดแปด แต่ของสาวินมันไม่ได้เข้า ไม่ได้ มันไม่ได้เข้าบนนะ มัน มันไม่ได้เข้าล่างนะ มันเข้าบนก็คือเข้าสองหกหกสองนะคะ ก็คือเข้าตัวนี้นะคะ นี่เป็นเลขที่ทำให้ดูเมื่องวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะเนาะ เดี๋ยวก็จะหาว่ามันเข้ามาได้ยังไง นี่แหละคือสาวินก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ดู ถ้า เอฟ ซี ไปดูย้อนหลังก็จะเห็นนะคะเนาะว่าสาวินทำมาได้จริงๆ แต่เราต้องกลับไปกลับมา แต่ถ้าเราไม่กลับมันก็ไม่ถูกนะคะ หวยมันจะออกมาประมาณนี้นะคะเนาะ ก็ลองลองดูนะคะนี่เนาะ งวดเมื่อกี้นี้ถ้าสมมติว่าเราได้หกเก้าใช่ไหม เราก็มาเรียงเอาหกเก้า เก้าหก แล้วก็มาหกห้า ห้า ห้าหก หกสอง สองหก นี่แหละ ทีนี้ก็มาเอาห้าเก้า เก้าห้า นะคะ ก็จะมาเอา เก้าสอง เก้าสอง สองเก้า ครบหรือยังเอ่ย หกเก้าเก้าหกก็ได้แล้ว เก้าสองสองเก้าก็ได้แล้วนะคะ สองห้าห้าสองยังไม่ลง สองห้า ห้าสอง เห็นไหม มันก็จะหวยมันจะออกมาประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ก็เราจะคำนวณภายในสี่ตัวนี้นะคะเนาะ คือสลับภายในสี่ตัวนี้แหละว่ามันก็คือนับมาสามแต้มเราจะได้หวยมาหกเก้ากับสองห้านะคะ แต่งวดนี้สาววินก็ทำให้ เอฟ ซี แล้ว ก็คือได้มาตัวนี้นะคะ งวดนี้นะ อันนี้งวดที่ผ่านมานะคะ ที่ทำให้ดูนี้ คือมันออกมาแล้วนะคะ คือก็คือมันออกสองหกเนาะ มันออกมาแล้วนะคะเนาะ ตัวนี้ออกมาแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อันนี้คือทำใหม่นะคะ ทำสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะคะเนาะ นี่นะคะ งวดที่จะถึงนี้ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ดนะคะ นะคะ นี่งวดนี้นะคะเนาะ เขียนไว้เดี๋ยวลืมนะคะ นี่ตัวนี้นะคะเนาะ ตัวนี้ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือ เดือนมีนานะคะ นี่อันนี้สิบหกมีนา มีนาคมนะคะ ตัวนั้นนะคะ คือทำผ่านมาแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือ จะถึงนี้นะคะเนาะ อ่ะโอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสาววินเทจสตอรี่ด้วยนะคะ สาววินเทจสตอรี่พารวยให้โชคนะคะ หวยแม่นนะคะ เอาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ